เฮ้ย
องค์หญิง
ฮะ
เดี๋ยวก็บอกให้สัญญาณเขาหญิงกระโดดขึ้นมานะ
ได้เลย
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
หนึ่ง สองสามกระโดด อ้าว
ยี่หวาพยายามจะลุกครับมัสวินเห็นจังหวะกระโดด ยี่หวาพยายามจะลุกมัสวินเห็นจังหวะกระโดด นี่
มอสไปช่วย
ไอ้หมอเห็นจังหวะนี้พุ่งใส่ตูด
โอ้ ย อ้าว เข้าไปทำหาอะไรเนี่ยไอ้มอส ไอ้มอสเป็นไง
โอ้พี่เติ้ลยิ้มจริงด้วยว่ะ
นั่นไงกูบอกแล้วเห็นไหมกูบอกแล้วมันยิ้มขึ้นมา ขึ้นมานี่
ยิ้มไม่ได้นะกูลมดีอ่ะ
เออแล้วแต่แปรงฟันบ้างปากเหม็นหน่อย
ไปกันต่อครับ
อีกรอบนึงนะพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
หนึ่ง สองสามอุ้ยกระโดด จับมาแล้วเว้ย อุ้ย อุ้ย ไอ้ห่าไม่รู้เลยขาใครเป็นขาใครมั่วไปหมด ของจริงว่ะ
ยอมแล้วเหรอเพคะ
กูว่าก่อนเล่นลิเกทำอาชีพก่อสร้างแน่เลยมึงนะ
ไม่ใช่
ใครจะไปไหวว่าขี่ม้าอย่างเงี้ย
อืม ว่าอะไรอ่ะ
เอาลมแรงลมแรง
ลมแรงมาก
เอาแล้วบอกขี่ม้าตัวเดียวเอาไม่อยู่หรือไงล่ะ
ขี่ม้าต้องเป็นไปตามม้าสิวะ
มันเป็นผู้หญิงตัวแค่นี้เอง
อ่ะมึงลองเลยมอสไป โชว์ให้เขาดู
ได้เลย
มึงลองแล้วมึงจะรู้ว่ามันเนี่ยดีดกว่าม้าอีก ไป
และแล้วน้องมอสจึงลองขี่ม้า โอ้โห อ้าว มันลงไปเล่นทำไมนะลงไปนั่งทำไมอ่ะ
ทำเบา
โอ้โหคนอื่นเขาขี่ม้าไอ้เฮียนี่ดูดม้า
เฮ้ย
ไม่มีลงเกเราไม่
มึงไม่รู้ใช่ไหม
เออ
มีศักยภาพในการเล่นลิเก
แสดงว่ามึงทำได้
กระจอก
มึงเอามันอยู่
โอ้โห
อ่ะมึง
อย่าว่าแต่มันเลยแม่มันยังเอามาแล้วเลย
อ่ะโชว์ฮะ
เอาอยู่หมายถึงเอาอยู่
อ๋อเอาเลยโชว์เลย
ใครมาขายหอยทอดวะล่มไปเลย เดี๋ยวดูเดี๋ยวกูขี่ให้ดู
เอาเลยเอา
มาดูม้าโนออนกันบ้างครับนี่
มึงช่วยมันหน่อยสิมอส
ๆตาย
องค์ ก็กระหม่อมคงอยู่รับใช้พระองค์ไม่ได้ ก็กระหม่อมลาก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว มันโดนรักแร้มันจะไปตายได้ไง
เออ
เป็นไงมึงเจอของจริงเข้าไปแล้ว
ไม่มึงถามที่มึงไปแดกอะไรมาเนี่ย
เนี่ย ฉันสามคนเนี่ยไม่มีใครที่จะเอาเธออยู่แล้วเธอต้องขี่ม้าไปเอง
โอ้โหสามคนสู้ผมฉันไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ได้ มักฉันขี่เองก็ได้
ไอ้เติ้ลแล้วมึงไปซ้อนมันมั่ง
มึงรอได้เกิดกูซ้อนเป็นไงอะ
วินี่ดูดเยอะซะด้วย
นี่รูปร่างไม่น่าขี่ม้า
เออ
น่าขี่หมา เดี๋ยวกูซ้อนนะมึงหนีกูให้ได้นะเอามึงดูมา
โอ้โห เอาละครับ
โอ้ยขี่คอ
สิงโตตัวนี้โอ้โห พยศไอ้ปิชเนื้อ
อะไรกันวะเฮ้ย
ตายซะไอ้เหี้ย
แล้วขาเกี่ยวคอไว้ด้วยนะ
มึงตกไม่ตกคนเดียวกูตกด้วย
ไอ้เติ้ลแบบนี้มันไม่ได้นะ
ไม่ได้ยังไงอะ
ที่ฉะเชิงเทราเราขี่ให้เขาแล้วเขาเสียงปรบมือมาเลยนะ
เอาเลย
ที่นี่มันจะพลาดไม่ได้
ล้มไม่ได้
ไม่ได้
ทีหลังมึงล้มอย่าตีนเกี่ยวคอกูนะ เมื่อกี้ลูกกระเด็นแตกเอาใหม่ทีเอา
มึงเอาใหม่เลย
กูก็ไม่มีที่ประคองด้วยต้น
มึงอย่าดิ้นนักหนาดิชิบหายเอาตุ้งตุ้ง
มาดูเชิดสิงโตกันอีกครั้งครับ
ตุ้งแช่ตุ้งแช่
มา
จริงอะ
เอาละครับนี่ รอบที่สองนะครับโอ้โหสิงโตส่งมาจากไต้หวันเลยครับนี่ เอาละครับตอนนี้
โอ
ต่อ้ตัวนะครับโอ้โห
ย
ไม่ธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้โอ้ เฮ้ย นี่เนี่ยโอ้โห โอ้โหไหวไหมไหวไหมไหวไหม เฮ้ย โอ้โห โอ้ ไม่ไหวครับ
เป็นยังไง
มึงจะดิ้นหาพ่อมึงเหรอ ลำพังแค่อยู่บนคอกูก็หนักพอเลยชิบหาย พี่เลยแม่งมึงบ้าจ่างตีคอพัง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 
วันละ
มึงไม่เคยเห็นเหรอ
เห็นอะไร
พอเด็กมันได้ขึ้นของเล่นมันก็ดีใจไง
มีของเล่นในหัวกู หาย
โอ้โห
แม่งพกมาเป็นคอเบลเลอร์ แม่ง แล้วไม่รู้ใครเปิดกินออกไปหมด
ลุย
เติ้ลมันก็ยังไงบ้าง
ยี่หวา จะไปไหม ก็ต้องขึ้นม้าพี่ให้ได้วันเนี้ย
ยี่หวามีพยายามอยากจะไปให้ได้ครับ ยังไงก็ต้องไปครับนี่
ไป 1 2 3กระโดดขึ้นมา
เฮ้ย
วับ
โอ้
เอาวิ่งไอ้มอตามมอตาม
เอาละครับไล่นะครับ
ไปเลยมอกระโดด
ไอ้หมอต้องตะปบให้ทันครับเฮ้ย
ไปเว้ยมาโดนเลย กระโดดเฮ้ยไอ้มอส
เอาไม่อยู่ครับ
ไปดูแล้วไปดูแล้ว
กระโดดเฮ้ย
ไอ้มอส กูเองกูเอง
โอ้โหไปครับอย่างนี้ต้องเอาแล้วครับล้มลุกคลุกคลานเอาอยู่ไหมลากเลยครับมาลากโอ้โห ยี่หวาแรงเยอะนี่ เอ้ย ลากไปไหนมาดูกันครับ เกาะไม่ปล่อยครับ เอาแล้วครับนี่ เกี่ยวให้นะเกี่ยวติดแล้วครับโอ้โห โอ้
ตำรวจมาลิเกดูดมา
อุ้ยนี่ดูจริงนะเนี่ย หาย
เอากุญแจมือมาดิ เฮียจับเข้าห้องขังชิบ
จับได้โดยละม่อมแล้วครับ
ไป
เนี่ยดูดมาสักคิวสิวขึ้นเต็มหลังเลยเนี่ย ไม่ไหววะ
โอ้โห หอบกินเลยครับนี่
เฮ้ย
โอ้โห
ไปไหนกันน่ะ
กูบอกเขาไม่ได้เอาข้าวต้มมาเลี้ยงใช่ไหมเพราะปลาอินทรีย์พ่อ
ร้อน
ฮะ
ร้อน
มึงแค่ร้อนกูเหม็นเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกทนทนไปหน่อย
กางเกงเล็กตัวนี้มึงทิ้งมันแล้วเก็บกลิ่นไม่เคยอยู่เลย
ถ้าเป็นงี้ไม่มีใครขี่ได้แล้ว
นี่แหละ
เจ้าต้องขี่ไปเอง
ขี่เลย
ขี่ไปก่อนเลย
ขี่คนเดียว
ใช่
ไอ้หันรูปร่างน่ะเป็นนักมวยกล้ามเป็นมัดเลย
โอ้โหผู้หญิงห้าอะไรกล้ามเป็นมัดเลยเนี่ย
ต่อยกับเขาทรายเขาทรายแพ้นะเนี่ย
เอาละครับนี่ยี่หวา
ไปควงม้าด้วยเป็นไง
ไปแล้วครับโอ้โห เหินเหินเหินแล้วครับ
เฮ้ยอะไร
บินแล้วบินไป
ไป
โอ้โห หนีครับต้องหนีครับหนีไปไหนครับ
จ๋าแม่ เรียกฉันเหรอ
แม่เรียกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเดี๋ยว ไม่ได้
เรียก
อย่าเพิ่งลง
ไม่ได้ มันน่าเกลียดมันน่าเกลียดเขาเรียกฉันนี่เดี๋ยวฉันไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยว
เขาเรียกฉันเห็นไหมน่ะอย่าแม่
ไม่ใช่ เขาบอกพระเอก เขาบอกพระเอก เขาบอกพระเอก
เขาบอกนั่นเขาบอก
ไม่ เอาไอ้ชิบหาย มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
แม่เขาเรียก
ใครเรียก
แม่ เมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเรียกพี่คนเดียวเขาต้องทำงี้ เมื่อกี้เขามองหน้าฉันก็ทำงี้ คนเดียว เขาเรียกคนเดียว
เขาเรียกฉัน
รู้ได้ไง
อ้าวถามดิแม่เรียกใคร
อ่ะตั้น
นั่นไง
ตั้น น่า
ไม่ใช่
เรียกเฉยๆไม่มีรางวัลเอาเรียกทำไมเรียกทำไมอ่ะเรียก
เฮ้ย
เล่นลิเกเนี่ยคนดูเขาเยอะ
อ่า
เราต้องเล่นให้มันสมบทบาท
อ่า
แล้วเราจะลงไปเนี่ยลงให้มันแบบว่าสมเหตุสมผลลงให้มัน
อ๋อ
มีช่วงเวลา
อย่างนี้ลงไม่ได้น่าเกลียด
หาจังหวะดีๆลงไป
คอยหาจังหวะขอโทษหัวหน้า
เล่นลิเกก่อน
อ่ะ
ครับผม
มา ขี่ม้าลงแล้วตุย
ความมาตรฐานของเรายังมีครับไม่ต้องกลัวครับ ทำอะไรต้องทำให้สมเหตุสมผล เอาละครับ โนออนจัดการขึ้นขี่อาชาเองเลยครับนี่ เฮ้ยแน่โอ้โหเหลี่ยมดีวงได้ครับ เอาละครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยเสียงยายคนนี้ดังกว่าไมค์อีก ท่านลงไปทำไมอ่ะ
ก็ มารับรางวัลนี่ไง
แล้วบอกให้หาจังหวะดีๆ
ก็เนี่ยจังหวะดีแล้ว
อ๋อนี่คือจังหวะดีลงไปเลยแล้วลงไปทำอะไร
ปะโถไอ้เติ้ลมึงโง่ไงวะเนี่ย
ลูกผู้ชายตัวจริงยืนอกพกถุงเนี่ย
มึงจะบ้าหรือไงนานๆได้มาจังหวัดนี้ทีมึงดูสิคนเยอะแยะ
เออ
อ่ะฮะ
ต้องลงแล้ว
ใช่ไง
แต่ว่าบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะ
ครับผม
อ่า
บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าเป็นที่น่าเสียดาย
อ่า
เพราะว่าวันนี้น้องเติ้ลไม่ลงนะครับ
ลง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  ลง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มีลงได้ไง
โอ้ย อะไรขนาดนั้น
ของกูอันเท่านี้ เอาอะไรมาขนาดนั้นล่ะ
เออ
มักน้อยไงอันนี้มักน้อยได้เต็มถุงเนี่ยแค่10,000 กว่าบาท
นี่มันจะใส่เด็กเข้าไปในถุงกระสอบเลยนะ
ใครไม่ให้กูตีเข้ากระสอบเลย
โอ้โห เป็นที่น่าเสียดายน้องเติ้ลไม่ลง
ลง ไม่ลงแล้วยังถือถุงเนี่ยมึงดูกูมีตั้ง3-4 ใบเห็นไหมเนี่ย เตรียมมาพร้อมเลยเนี่ย
แล้วจะใช้อันไหนแน่
ใช้อันนี้
แล้วบอกว่าจะไม่ลงไม่ลง
เออ
ใครบอกไม่ลง
เอ๊ะไง
ไม่ลงไม่ใช่ที่บอกว่าไม่ลงอะที่อื่นที่เนี่ยลง
อ๋อ
อย่างที่เมืองกาญนะไม่ลง
ทำไมอ่ะ
อ๋อทำไมที่เมืองกาญไม่ลงอ่ะ
ได้แต่แบงค์20
ครั้งที่แล้วเนี่ยมันเล่นชลบุรี
อืม
เป็นยังไง
โอ้โห คนไม่รู้เรียกรับรองครับชาวชลบุรีไม่มีแบงค์20ครับ เหรียญล้วนๆกูเข้าไปกูนับได้15
เอ้ย
เอางี้
บาท
อวยพรไปก่อน
อ่ะอวยพร
อวยพรเนี่ยอวยพรให้ท่านผู้ชมเขา
ก็
เดี๋ยวเองร้องอวยพรเสร็จอะไรเสร็จ
อ่ะ
ค่อยลงมาแต่ร้องไปก่อนนะอย่าเพิ่งลงมา
โอเค ได้ โอเคอ่ะอวยพร
เต็มรองเท้า
อวยพร โอ้
ร้องไปก่อนร้องไปก่อน
โอ้ โอ้ ขอบคุณ
เดี๋ยวนี่ร้องไปสิ
ไม่ร้องนานขนาดไหนแล้ว
ร้องไปก่อนสิ
ขอบพระคุณท่านที่มาดู
ร้อง
ผู้ชมสวยรู้มากันมากลายให้กูลองแต่เขาเดินลงไป ทำกับกูได้ แม้จริงเชียว กูลองจนไม่ปากแม้ลำบากเหงื่อหน้าสีเสียวพี่หนูไม่ทำไรเดินแม่งอยู่คนเดียว ดูสิเสียว ไม่รู้ อยากจะลง ใจจะขาด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พับซ้ำยังมันยังไม่ให้ลง ก็เดินมาสิตรงนี้ ตามตรงอะมันไม่โอ้โห
น้องเติ้ล
ดัง
น้องเติ้ลน้องเติ้ล
อะไร
แม่เขาชื่อแม่สารพีเนี่ยเขาบอกว่าให้น้องเติ้ลร้องอวยพรให้เขาหน่อย
ขอบคุณครับแม่สารพีที่แม่ใจดี กันมากลาย ขอบคุณอ้าวตบฉันทำไม ฉันสวนเข้าไปแกอย่าเคืองฉันนะ
แม่ปานี
แม่ปานีขายหอมแม่ปานอมขาย น้ำพริก ขอบคุณแล้ว ขอบคุณอีก ยิกยิก ลงได้ยัง
ลุงพลลุงพล
ลุงพล ผัวป้าแตน มาดแมนมาดูด้วยนั้น ขอบคุณครับที่ไม่มีรางวัล ขอบคุณมากนั้น นะจ๊ะพี่จ๋า
ทิดแย้มทิดแย้ม
พี่แย้มบานเชื่อฉันเถิดแม่จ้า ทั้งบานทั้งแย้มอาแหลมโซภาขอบคุณนันนะนี่ลงได้
เดี๋ยวดิยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเดินมาอีก ขอบคุณยิกยิก ที่ให้ฉันกูจะลงตอนไหนไปรับรางวัลขอบคุณมากครับขอบคุณนั้น ที่มีมา อุตส่าห์เดินมาตั้งไกลให้20ปิบปิบ เหนื่อยแล้วนะ คนอื่นแกก็เดินมา ทำไมล่ะนะฉันอยากลงไม่ได้
แม่แดงแม่แดง
แม่แดงสวยดี มาลี มากเลยหมายังไม่มองกูเลยนั่นไงแม่งเดินผ่านไปไอ้หมาจังไร เอ้ย
พี่มะลิ
พี่มาลีปีเปื่อนแป้ง แดง20อีกแล้วอ่ะขอบคุณครับ แม่แจ๋ว20อีกแล้วจะถึงพันไหม
แม่มาลัย
นี่เดินมาขายแม่มาลัยแล้วแม่ยื่นให้50 บาท ขอบคุณครับ ใจจะขาดให้50 บาท ก็เดินมาสิ ได้
พี่สุรชัย
สุรชัยสมบัติเจริญนะไม่เพลิดเพลินเขินเลยนี้แหม ยิ้มก็หวาน จริงฮิ ขอบคุณนี้ แบงค์ร้อย
พี่ดำพี่ดำ
พี่ดำพี่มาลี พี่มาลี
ขอบคุณครับ
สีดำขอบคุณครับ ขอบคุณความแนะนำให้นำขอบคุณจริงๆขอบคุณ500 บาทนี่ขอบคุณครับนี่และของจริงไม่200ถ่ายรูปด้วยนะ เอาถ่ายไป
ครับเดี๋ยวไปถ่ายครับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายแกได้ยินไหม
ขอบคุณครับ
ถ่ายเลยได้
สวัสดีครับ
ไม่ว่าเลย ถ่ายนานเนาะ
น้องเติ้ลน้องเติ้ลน้องเติ้ล
แม่เจ้า เอาลงไปใช่ไหม
น้องเติ้ล
ลงไปใช่ไหม
เดี๋ยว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 
ลงไปใช่ไหม
ไม่ได้ให้ร้อง
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าร้องต่อร้องเพราะดี
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเติ้ล
อะไร
แม่ให้ 500ให้ร้องต่อ
โอ้ยให้ลงไปเหรอ ขอให้
ลงมาลงมาแม่เนี่ยแม่คนนี้จะให้น้องเติ้ล500
หนู500ใช่ไหม จำหน้าก่อนแป๊บนึงนะ
นี่เสื้อสีส้มแม่
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้น้องเติ้ลจะลงไปแล้วนะครับ
น้องเติ้ลร้องไปด้วยสิ
ชูมือขึ้นมาเลยครับชูมือขึ้นมาเลยครับใครที่ให้รางวัลน้องเติ้ลชูมือเลยครับ แบงค์20ขอสลับไปตอนหลังนะครับเอาแบงค์100ก่อน ไม่ได้ไม่คุ้มเสียหยอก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 อ่ะเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปด้วยลองไปด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่ต้องลงสิพี่ลงได้เยอะ อ่ะเดี๋ยวผมร้องนะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวแหล่ อวยพรนะจ๊ะ
จ๋า ขอบคุณจ้าแม่
ขอบคุณท่านที่มาดู ชัยโฉมโต ในวัดนี้วัดเราเจริญเงินทองก็มี วัดสุดสี สีวิไล ผมไปมาแล้ว
สวัสดีครับ
ตั้งหลายวัด ของขาดท่านเชื่อผมไหม วัดหลวงพ่อโสธรผมก็ไป เชื่อไหม
สวัสดีครับ
วัด ที่มาขอบคุณ อะไรมันหนักนักหนา ภาระด้วย
ครับ
ขอบพระคุณ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ใครจะให้เมตตาการุณ
ขอบคุณครับ
ขอไล่ก่อนนะคุณไล่แถบนี้ไปก่อนนะ วันนี้กูต้องได้ 4-5 แสน ขอบครับได้จากขอบคุณครับ ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวหาย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อจ๋า
ขอบคุณครับ
จ๋าขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณ
โอเค เอาบรรเลงเพลงบรรเลงเพลงเลย ครับ มาครับ
โอ้หมุนตามไม่ทันแล้ว
เอาไปพาดบรรเลงเพลงหน่อยเร็ว
หมุนตามไม่ทันแล้วแต่ลายตานะครับ
อะไรจ้ะแม่จะพูดเล่น เอาสิจ๊ะ อ๋อได้จ้ะ อุ้ยแบงค์พันเอาแล้ว แม่ถ่ายเลยสัก8 9 รูปแม่ถ่ายเลย แม่อัดวิดีโอด้วยก็ได้อะ เอาไลน์มาเดี๋ยวฉันส่งรูปส่วนตัวไปให้ ได้จ้า ให้รางวัลที่ยังใช่ไหมบานเดียวพอนะ เอาขอบคุณมากจ้า โอเคจ้า
ขอบพระคุณสำหรับน้ำใจจากทุกๆสถานที่นะครับ แม่ๆจากสัตหีบศรีราชาบางละมุงพัทยาก็มาครับวันนี้
แฟนผมคนไหนจีนหรือไทยเล็กใหญ่หรือวัยรุ่น โอ้แม่เนื้อละมุน
เฮ้ยแบงค์ เอาแม่
แก้ม แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน มาใจต้องมา ร้องไม่ได้ร้องได้แค่นี้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝั่งนู้นรอแป๊บเดี๋ยวเสียตังค์แม่จ้ะแม่ไม่ต้อง
กดติดตามด้วยนะครับ ขอจอขอใจได้นะครับ
กเอาคุ้มมาจ้า โอเคจ้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวย้อนใหม่นะจ๊ะขอบคุณมากครับ พอได้ครับ มากครับขอบคุณมากครับนี่น่ารักที่สุด โอ้ขอบคุณมากจ้ะแม่จ๋า ขอบคุณมากครับ มากนะโอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ไหนแม่500ไหนโอเคโอเค ยังไม่ลืมนะยังไม่ลืมนะความจำดีนะ มากครับ